สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และก็สวัสดีพี่สุคนแล้วก็พี่ชัยนะคะ
ค่ะ
ไม่ยอมมาเข้ากล้องกับเราด้วยนะคะ
เขาเขิน
ค่ะ วันนี้นะคะนี่ได้มีโอกาสมาส่งมอบรถให้กับพี่ชัยแล้วก็พี่สุคนนะคะ จากอำเภอ
อำเภอที่ตรงเนี้ยหนองเสือค่ะ
หนองเสือนะคะ จังหวัด
ปทุมธานี
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ แล้วคันนี้นะคะเป็น Navara Cab E ที่แต่งขึ้นมาสวยมากๆ เป็นการออกแบบจากพี่ชัยแล้วก็พี่สุคนนะคะ แล้วก็ราคารถอยู่ที่ 689,000 บาทนะคะ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกพี่สุคนถึงตัดสินใจมาออกคะเห็นบอกแป๊บเดียวตัดสินใจเลย
ประทับใจเซลล์พูดแบบเข้าใจง่ายนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องขออะไรมาก ไม่ต้องขออะไรมากคือ ก็ให้มากกว่าที่คิด <laughs> ก็คือ
ค่ะ
แฟนบอกงงหมดแล้วทำไมเยอะจัง <laughs> อะไรเงี้ย
<laughs>
ก็โอเคกับสิ่งที่เราเลือกนะ
ค่ะ ตัดสินใจเร็วมากเลยเห็นพี่ชัยบอก พี่สุคนดูปุ๊บ
มาก
ใช่ไหมคะ
คือ คุณเป็นคนที่พูดแล้วแบบ เข้าใจ
เรียกนุ้ยเนี่ยแหละค่ะ
ง่ายๆไม่ต้องไม่เรียก
เรียกนุ้ยธรรมดาเนี่ยแหละค่ะพี่ค่ะ
พี่นุ้ย
ค่ะ
คุณนุ้ยอะแบบไม่ต้องแบบอะไรมากมายคือเราฟังแล้วเราเข้าใจว่าเออตัวนี้คืออันนี้อันนี้นะไม่ต้องมาแบบ
ค่ะ
ต้องแบบเยอะอะถึงจะเข้าประเด็นอันนี้คือแบบ รู้เรื่องก็คือเข้าประเด็นเลย
นี่คือเหตุผล
อันนี้ และอันนี้เราคุยกันโอเคไม่ต้องเรื่องมากโทรจองเลยเอาเลยจบ
ใช่ค่ะ ซื้อสดโอนจองมาปุ๊บ แล้วก็ที่สำคัญที่ช้าก็คือรอรถนะคะ เพราะว่ารถมันหายากรุ่นนี้ แล้วพี่ชัยกับพี่สุกรก็บอกต้องเอารุ่นนี้เท่านั้น
ต้องเอารุ่นนี้เท่านั้น
<laughs> ใช่ไหมคะเพราะว่านุ้ยบอก
ใช่
SL เอาไหมพี่ก็บอกว่า
ไม่เอา
ไม่เอา
จะเอารุ่นนี้
<laughs> ต้องรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะ และเราก็จัดให้ตามแบบเลย เพราะคันนี้บอกเลยว่าติดมาเต็มลำเลยนะคะ ทั้งสเกิร์ตทั้งแม็กยางนะคะ ตามที่พี่ชัยแล้วก็พี่สุคนออกแบบจริงๆ เดี๋ยวจะพาชมรอบคันนะคะ เพราะลูกค้าเข้ามาชมแล้วบอกว่าคันนี้ สวยมาก สวยมากๆ แล้วก็จะเป็นแบบให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ
ก็คือ
ค่ะ
เลือกจากรถ คนอื่นทุกๆคันเอามาใส่ทีละนิดทีละหน่อยได้มาแบบคันเนี้ย
จนมาเป็นรถของเราถูกต้องไหมคะเพราะว่านี่คุยกับพี่ชัย
ยิบไข่เรา ใช่
พี่ชัยบอกว่า โอ๊ยดูจนงงไปหมดแล้ว
ดูจนแบบ
ดู3วัน4วัน เลือกดู
ตาลายแล้ว อันนี้เอาแบบนี้อันนี้แบบนี้เอาคันนู้นนิดที่แรกจะใส่
จน ค่ะ ค่ะ
อะไรนะข้างบนอ่ะ
ลาวค่ะ
มันไม่เข้ากับรถเราไม่เอา
ค่ะ <laughs> อันนี้รถทำเงินนะคะ
<laughs> ทำเข้าสวน
เข้าสวนนะคะ แต่งออกมาแบบลุยๆออฟโรดเลย แล้วก็ขอบคุณไม่รู้จะพูดคำไหนอะพี่ทุกคนขอบคุณมากๆเลย
ไม่โอ้โห ขอบคุณคุณนุ้ยเอาของมาฝากอีก
เป็นส้มนะคะ1ลังเลยนะคะก็ขอบคุณมากๆขอบคุณกับความไว้วางใจ ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะพี่ดีใจอะค่ะพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจ ว่าคือพี่คุยง่ายมาก พี่ชัยก็คุย ตอนแรกอะคุยกับพี่ชัยเพราะว่าพี่ชัยเป็นตัวแทนของพี่สุคนใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือคุยกันแต่เราก็คุยกันก็ให้เขาพูดคนเดียวคือว่ามันจะไม่สับสนแบบหมายถึงว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะทำอะไรเนี่ยเราก็คุยกันก่อนแล้วเราถึงโทรหาคุณนุ้ยว่าโอเคเอาแบบนี้แบบนี้เราจะไม่มีการว่า
ค่ะ
เลือกก่อนนั่งเนี่ยนะเขานั่งอยู่ประมาณ4-5 วัน
ใช่ค่ะ
จะเอาแบบไหนพอโทรถึงก็คือโอเค
ตัดสินใจที่จะเลือกเลย
ไม่ใช่แบบโทรแล้วยังไม่รู้จะเอาอะไรนี่โอ้โหเลือกจนแบบ
ใช่ค่ะ ใช่จำได้พี่ชัยบอกว่า
จดจน
ดูมา 3-4 วันละจนมันสรุปแล้ว
จด อันนี้สรุปได้พอสรุปเขามาเขียนใหม่ว่าโอเคเอาแบบนี้แบบนี้ก็คือจบ
ค่ะ ค่ะ
ทำการบ้านมาเยอะ
<laughs> แล้วก็ตัดสินใจเร็วจริงๆค่ะโทรมาปุ๊บนะคะบอกขอดูแบบ3-4 วันเลือกเลยแล้วก็ได้ตามแบบเลย
ก็คือเราเปิดดูเลือกอยู่แล้วไงว่าจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ตัดสินใจพอนั่นเราโอเคเอาอันนี้ก็คือจบไม่ต้องอะไรมากมายเข้าใจง่าย
ใช่ แล้วพี่ไม่ได้เร่งรัดเลยบอกว่าถ้ารถพร้อมเมื่อไหร่ก็เอามาส่งได้เลยนะคะก็
<laughs> ไม่
ค่ะ
ที่แรกที่โทรไปอ่ะ
ค่ะ
บอกว่า รถรุ่นนี้ยังไม่มีให้รอ
ค่ะ
ก็รอก็ไม่เคยโทร
ใช่ค่ะไม่เร่งเลยค่ะ
<laughs> ก็ไม่เคย โทรหา
ไม่เร่งไม่ตามเลยค่ะ
เพราะว่า
ได้เมื่อไหร่ก็มาส่งถูกไหมคะ
เราก็ต้องรู้ระบบการทำงานเราไม่เอา
<laughs> น่ารักมากพี่ชัยพี่สุคนบอกเลยค่ะเป็นลูกค้าที่น่ารักอีกหนึ่งท่านเลยค่ะก็กับเจ้าของรถคันนี้จริงๆนี่ถือว่านี่โชคดีนะคะที่เจอลูกค้าที่น่ารักทุกๆเคสเลยแล้วพี่ ทั้งพี่ชัยและพี่สุคนก็บอกเลยว่าคุยง่ายมากคุยง่ายมากแล้วถือเป็นความโชคดีของนี้นะคะที่ลูกค้าทุกท่านนะคะเข้ามาชมแล้วมอบความไว้วางใจในทุกๆคันของ Nissan นะคะวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้ง <laughs> ขอบคุณพี่ทุกคน
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่ไม่ต้องไปเอารถเอามาถึงที่
ใช่ไหมคะส่งถึงที่ไหมคะฟรีไหมคะพี่ทุกคนแล้วก็ป้ายแดงก็ไม่ได้เก็บมาจำนะคะแล้วก็ขอการันตีว่าเป็นป้ายแท้นะคะป้ายแท้
ฟรี
100% ค่ะใช่ค่ะก็
เปอร์เซ็นต์ค่ะ ที่แรกก็ยังกัง
ใช่ไหมคะ
วล แต่แฟนบอกว่าไม่ต้องโทรเขาขับมาให้เราต้องแท้
ใช่ค่ะต้องแท้แน่นอนถ้ามีอะไรนี่การันตีค่ะยืนยันตรงนี้เลยนะคะออกสื่อเลยว่าดูแลลูกค้าทุกท่านแล้วก็อย่างที่บอกอะแต่งรถก็เหมือนเป็นรถเราเองเหมือนที่เคยบอกในทุกๆคลิปนะคะแล้วเราก็จะได้ลูกค้านะคะที่มอบความไว้วางใจให้ตลอดก็ขอฝากเจ้า
ใช่ใช่ใช่
Navara Cab E รุ่นนี้นะคะของพี่ชัยแล้วก็พี่สุคนนะคะอีกหนึ่งแบบนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบลองเข้ามาดูแบบของพี่ชัยและพี่สุคนได้นะคะ
ที่ ที่ แฟนเนี่ยบอกที่เขาเลือก Nissan เนี่ยเพราะว่า
ค่ะเพราะอะไรคะ
เหมือนเราไปกิน อะไรนะพวกสุกี้พวกอะไรเงี้ย
ค่ะ
ให้เราเลือกเอาเราจะชอบแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
เราก็โอเคเราก็เลือกแต่งของเรา
เนี่ยแหละค่ะคือแบบของพี่ที่ออกแบบเองหรือมีแค่คือมีแบบให้อยู่ที่พี่เลือกและเอามารวมกันแมทกันนะของพี่เองตามสไตล์ที่พี่ออกแบบจริงๆ
<laughs> เอามา ใช่ ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณคุณลูกค้าจากทั่วประเทศขอบคุณพี่สุคนนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขและไงพี่ไปหัดขับนะคะแล้วก็ถ่ายรูปมาฝากให้นุ้ยดูบ้างนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดี สวัสดีกันนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ